ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอจอมทอง ขอเสนอแหล่งเรียนรู้ เรื่องวัดข่วงเปาเหนือ แหล่งเรียนรู้คู่ชุมชน ตำบลข่วงเปา
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนไปสำรวจแหล่งเรียนรู้คู่ชุมชน ที่ซ่อนตัวอยู่ในอำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ
ที่นี่ไม่ใช่แค่โบราณสถาน แต่เป็นมากกว่านั้นค่ะ เป็นศูนย์รวมจิตใจและแหล่งความรู้ที่สืบทอดกันมา เป็นที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและเสน่ห์อันน่าหลงใหล ท่ามกลางขุนเขาและผืนแผ่นดินแห่งอำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ มีวัดแห่งหนึ่งที่อบอวลด้วยศรัทธาและความสงบ วัดข่วงเปา หรือวัดข่วงเปาเหนือ แหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นที่สะท้อนรากเหง้าวัฒนธรรมล้านนา วัดข่วงเปาเหนือ สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2465 เดิมเรียกว่าวัดป่าเปา ตามชื่อของต้นเปาที่ขึ้นหนาแน่นบริเวณนี้ ต่อมาชาวบ้านเรียกชื่อใหม่ว่าวัดข่วงเปาเหนือ เพื่อแยกออกจากวัดข่วงเปาใต้ ตำบลบ้านแปะ เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2516 วัดข่วงเปาเหนือได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา นับเป็นหลักฐานสำคัญแห่งการดำรงมั่นในพระพุทธศาสนา และเป็นศูนย์กลางจิตใจของพุทธศาสนิกชนในชุมชนข่วงเปา ภายในวัดประกอบด้วยเสนาสนะที่สำคัญหลายแห่ง ทั้งอุโบสถ ศาลาการเปรียญ กุฏิไม้ที่พักพระภิกษุสามเณร และศาลาอเนกประสงค์ที่ใช้จัดกิจกรรมของชุมชน ปัจจุบันวัดข่วงเปาเหนือมีพระครูสุจิตตาภิรามเป็นเจ้าอาวาส มีพระภิกษุห้ารูป และสามเณรสี่รูป ร่วมกันดำรงภารกิจเผยแผ่พระธรรมคำสอน และเป็นศูนย์รวมกิจกรรมทางวัฒนธรรมของชุมชนข่วงเปา วัดข่วงเปาเหนือมิได้เป็นเพียงศาสนสถาน หากยังเป็นรากแห่งศรัทธา ความรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่ชาวจอมทองต่างภาคภูมิใจ
หากต้องการเดินทางมาวัดข่วงเปาเหนือ จากตัวอำเภอจอมทอง ใช้ถนนสายจอมทองฮอด ประมาณ 6 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวเข้าถนนข่วงเปาบ้านนาอีกเล็กน้อยนะคะ ก็จะพบวัดข่วงเปาเหนืออยู่ทางซ้ายมือค่ะ บรรยากาศร่มรื่น เงียบสงบ เหมาะแก่การมาศึกษาเรียนรู้มากเลยค่ะ วัดข่วงเปาเหนือ แหล่งเรียนรู้ทางศาสนาและวัฒนธรรมของชุมชนข่วงเปานะคะ ขอเชิญทุกท่านมาสัมผัสความสงบและศรัทธาด้วยกันค่ะ